จิตใจของตนให้ดีเราเกิดมาในโลกนี้ก็ให้นึกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนี่ก็เคยพูดเตือนอยู่ไว้บ่อยไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า กามมคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงอ่นี่อ่เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่นี่มันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี้เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนุ่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั่นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะแต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมเป็นเวรเมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพี่นายเห็นว่า การที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนขัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่งั้นเละเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะ,ะตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบาร,รมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปเออเนี่ยเรียกว,ว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแต่ด้านเอาจริงๆเนียไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรเ่ะไม่รู้จุดประสงค์เลยอนั่นแหละทีนี้ผู้ที่เคยมีสติสมบัติเชนเนี้ยเคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนน่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ราลึกว่า เออนี่เราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีออบุญบาร,รมีที่เราทำมานะัมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบาร,รมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันสนะิ่งได้เป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยอจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้อนับว่าโชคดีเหลือเกินนะนับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยพอแต่อ้างโน้อนอ้างนี่อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปหนอหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก ออย่างนี้เลยมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหาวกว่าเป็นอย่างว่านี้นะผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะอย่างนี้แล้วก็เทียนพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สก,กรปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู่นให้เป็นคนสะอาดสะอา้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะ่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความสนี หวงแหงต่างๆออกไปจากกิจใจเนี่ยเอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรมนี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพมาบาดต่างๆให้ออกไปจากกิจใจนี่ไอความโกรธความพยาบาดต่างๆหันี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่ออกล่ะมันไม่ยอมออกจากกิจใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนกลก์คาถาอันวิเศษใดในโลกนี้ก็าตามเลยมาสาธยายมาบริกรรมเท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหมเ,ออเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ ความโกรธนี่มันหมายความว่างไงเมื่อไหนใจความความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเองปราศจากความรักให้เอ็นดูนั่นเองความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เนื้อในใจความอย่างความโกรธนะมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันมันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกำจัดมันจะไปได้ยังไงอ่นั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันเนะมื่อโน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสาร ในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายชั้นใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล้างชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำลีที่จะไปทำลายร่างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทำลายร่างมันเลย พราะถ้าผู้ใดไปคิดทำลายล้างอย่างว่าน,นี่มันก็เป็นกรรมเป็นเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพี่นาเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายาบทดลงได้คนเรานะ่ะอันนี้แหละนะว่าเป็นน้ําอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเออน้ำเมตตาน้ำกรุณานี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ในพระพุทธศาสนานี้นะดังนั้นน่ะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นนละน้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนึง ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักตอเมื่อเราโน้มเอาคำว่าเมตตาธรรมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตอนนั้นคิดมุ่งหวังว่าที่จะพยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่างนี่ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจนะใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอ,อยอยู่นั่นแหละ ขกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งกท็ทำใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นเลยคนเรานี่ถ้าว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลย ใจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบานเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลยหรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็น,เป,นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านจึงเรียกว่าหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอย่างให้ชัดชัดลงไปอีกก็ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้นะอันนี้เราเรียกว,ว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจะมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปวนมันแตกมันดับไปไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไบพันุ์ไว้ ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่พอเหตุนั้นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันยังเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแท้รูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต,ต,ต่างๆดังกล่าวมานี่นเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในกร,รมมคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชข้าช่างนะหลีกออกจากกามมคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิมันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะหรือว่าผู้ครองเลือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในการ,รมคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากามเมสงมิฉาจานไอเช่นนี้มันก็โกให้เกิดบาปอาุุลนี่บุคคลผู้เพิดเพลินในการ,รมคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดีมันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดี ไม่ไม่ให้ร่วงศินข้อพุทธบัญญัติต่างกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างหยาบคายร้ายกาจแต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ในการเทียวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น หมายเขาว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมคุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไขค,ควรให้มันเห็นผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกรรมคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทางสั่งสมบุญกุศลฝึกผนกายวาจาใจขังสน ให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงและจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่าจะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอากุศลต่างติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละเป็นญาณพาหานะรองรับ ดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้เลยผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่าจิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มานับชาติไม่ท้่วแล้วที่ร่วงแล้วมา ไม่ใช่มีแต่ดีล้วนๆวนแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วรุ่นล้วนไม่ใช่นะนั่นแหละไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่างว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้วมาพิจารณาเห็นจิตใจตัวเองมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ดังนั้นะจึงต้องมาภาวนาน้อมใจลงสู่ความสงบแล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดู ว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้างนี่มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเองรู้นิสัยใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้เช่นบางคนเนะ่ะมันเคยชอบโลภเล็งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้างในสามีภรรยาคนอื่นบ้างเช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธ ชอบผูกโกรธไว้ในใจอย่างนี้มันก็รู้ถ้าหากว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะบางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปว่าเป็นบุญไปก็มีมือนี่ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้วใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดูอุปนิสัยใจคอของตัวเอง รู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ดังนั้นไม่ควรประมาทควรพากันไว้พระนั่งสมาธิภาวนาน้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมาตั้งไว้ในจิตน้อมเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่ตนทามาให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จกไม่กระสับกระสายไปทางอื่นเลย จิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเวเออมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปนะมันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนั่นมันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุขเอทําอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้นี่เมื่อมันมันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่แหละเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่ มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนู่นว่าจาักอำนวยความสุขให้แกต่ตนเงินเหลือลาบยศสนเสริญหรือมูนี้ถ้าตนได้สิ่งมูนี้มาแล้วตนก็จะมีความสุขพอมันคิดเห็นอย่างนี้แลใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยบบบนี้อา่าเบงั้นทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณนี้เข้ามาสู่จิตใจนี้ได้เมื่อมองเห็นบุญเห็นคุณนี่ว่าเป็น สิ่งอำนวยความสุขให้ตววจิตีนได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิดกระสับกระใยไปแสวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้วก็สบายก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แบบน,นี้แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มีมากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี่แล้วมันก็อิ่มใจอมันก็อิ่มแล้วกส็สงบอยู่ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าครือขัดก็จึงว่ามันเป็นสิ่งจําเป็นจริงๆสําหรับผู้ต้องการความสุขอันเป็นแก่นสารแล้วไม่ควรที่จะไปคิดว่าอืเรานี่ครองเลือน ไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งสมาธิภาวนาจิตใจก็ไม่สงบเพราะว่าอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันต้องคิดต้องอ่านหาอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยมันจะเอาเวลาไหนมาภาวนาให้ใจสงบนี่บางคนส่วนมากเลยมันว่ามันคิดอย่างนี้เลยจึงเลยไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนาเลยนั่นเป็นความเข้าใจผิด ผู้ใดไม่สนใจสมาธิภาวนาผู้นั้นยิ่งได้รับความทุกข์ใจมากเพราะว่าตัณหาความอยากไม่มีสิ้นสุดเลยส่งเสริมมันเท่าใดมันยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้นเมื่อความอยากมันมากเข้าไปเท่าใดความทุกข์ใจมันก็มากขึ้นเท่านั้นไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วเหลือแต่คิดเหลือแต่อยากได้แต่ไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าบุญวาสนาที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันน้อยไป ชีวิตนี่มันก็อยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นไม่ใช่ว่ามันจะไปต้องการอะไรได้ตามประสงค์นอกเหนือจากบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันก็หาเอาได้อย่างนี้ไม่ใช่ถ้าหากว่าไม่อาศัยบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนเป็นเครื่องบังคับชีวิตน่ไว้แล้วใส้ใครๆมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอลองคิดดูอ่ะ เพราะว่าต่างคนก็ทําการทํางานแสวงหาเงินทองเหมือนกันนะแต่แล้วมาทําไมมันถึงไม่ร่ํารวยบางคนก็รวยอย่างนี้นะนั่นแหละให้พึงเข้าใจว่าชีวิตของคนเราเนี่มันอยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมก็ใครทําบุญกุศลทาความดีมามากในชาติก่อนนะผลแห่งความดีนะมันก็มาอํานวยให้เขาจเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสนเสริญความสุขกายสบายใจมีอายุยืนยาวนานอืม มีผิวพรรณผุด่องมีรูปสวยรูปงามอโมนีรุ่นแต่เป็นผลแห่งความดีที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนทั้งนั้นเลยเป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นคนพูเ้เช่นนั้นมันก็ยังยุติความอยากไม่ได้ดอกเขามีเท่านั้นแล้วแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ภาวนาไม่ได้ห้ามใจไม่ได้สงบความอยากลงไปบ้างอย่างนี้ เขาก็ถือว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่น้อยนิดเดียวเหมือนกันเนี่ยไม่พอแก่ความอยากมันยังอยากได้มากกว่าน,นั้นเข้าไปอีกนี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่านัตถิตันหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีนี่พระองค์เจ้าทรงตรัสภาษีนี่ไว้ตันหาของมนุษย์เราเนี่ยตันหาในใจนี่นะความอยากของจิตใจนี่นะ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเละที่มีอยู่ในโลกนี้นู่นนะลองคิดดูมันก็เป็นความจริงแหละเป็นความจริงทีเดียวเพราะว่าทุกคนย่อมรู้ดีนะได้หมื่นหนึ่งแล้วยังไม่จูใจนะอยากได้สองหมืนได้แสนหนึ่งแล้วยังไม่พออยากได้ล้านนี่นะโอ้ยเงินแสนหนึ่งเอามาทำอะไรได้เพราะว่า ลงทุนค้าไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้วถ้าได้สักล้านหนึ่งยังชั่วหน่อยท่านเมื่อได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้เอาการค้าการงานขยายออกไปอีกจ่ายออกไปเ,เ,เงินล้านหนึ่งไม่พอแล้วมันก็อยากได้สองล้านอยากได้สิบล้านเข้าไปน,นู่นนะวัดนี้เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีสิ้นสุดความอยากนี้นะถ้าบุคคลห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้แล้ว มันก็เป็นทุกข์เพราะความอยากนี่แหละจะไปทำบาปทำกรรมใส่ตนเองมากก็ดีน้อยก็ดีก็อาศัยความอยากนี่นะ่ะเป็นมูลเหตุแต่ความอยากนี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนดังที่เคยพูดให้ฟังมานั่นแหละมันมีความไม่รู้นั่นนะกำรรกับอยู่กับความอยากเมื่อมันอยากไปในทางผิดทางเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้นะเหตุนั้นนะความอยากนั้นจึงชื่อว่ามีอวิชชา เป็นเพื่อนความอยากอันใดถ้ามีปัญญาเป็นเพื่อนแล้วนะ่ะความอยากนั้นมันจะดำเนินไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นอยากให้ตนมีความสุขอยากให้คนอื่นมีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาเสวงหาเลี้ยงชีพโดยทางบริสุทธิ์อยากให้ตนมีความสุขอันมั่นคงยั่งยืนอย่างนี้ก็ต้องภาวนา จเจริญไตรลักษณญาณให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจเสมอเมื่อไตรลักษณญาณน,นี้มันแจ่มแจ้งขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดไม่ถืออะไรอะไรในโลกนี้อาศัยโลกอันนี้อยู่ก็อุปมาเหมือนอย่างน้ํามันอาศัยอยู่กับใบบัวหรือใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเท่านั้นแหละธรรมดาใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเนี่ยน้ํามันซึมเข้าไปในใบบัวไม่ได้เลยแต่ใบบัวจะอยู่ปราศจากน้ําก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าอยู่ห่างจากน้ำํำแล้วตายแล้วใบบัวนะั้นเจริญอยู่ในน้ําแต่ไม่ติดอยู่ในน้ำท่านใดมูนีผู้รู้ทั้งหลายอท่านรู้แจ้งโลกนี้ตามเป็นจริงแล้วแต่ท่านก็อาศัยโลกนี้อยู่แต่ท่านากไม่ติดอยู่ในโลกนี้หมายถึงดวงใจของท่านนั่นแหละไม่ติดอยู่ในโลกนี้เหมือนกับใบบัวอน้ําซึมซาบเข้าไปไม่ได้ ก็ฉันนั่นแหละฉะนั้นพวกเราที่เป็นบริษัทของขราพุทธเจ้าผู้รู้ประเสริฐในโลกเนี่ยเรารู้อุบายรู้แนวทางอย่างนี้แล้วนะก็ควรฝึกจิตของตนนะเข้าไปเรื่อยๆจะเริญสมาธิจเจริญปัญญาไปให้แก่กล้าไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจิตใจนี้มันก็จะค่อยตั้งมั่นลงไป มีสติมีปัญญาปกครองอยู่อ,อารมณ์ที่น่ายินดีอะไรทั้งหลายก็จะซึมซาบเข้าสู่ใจนี้ไม่ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดสิลงเพียงเท่านี้